เห็นไหมครับ จะมีช่องให้ผึ้งเข้าไป แต่ก็ยังมีผึ้งพยายามที่จะเข้าช่องอื่นอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่นั่นเองนะครับ ยังอยู่ได้ไม่กี่วัน ผมเพิ่งเห็นวันนี้นะ หลายๆวันที่ผ่านมาผมไม่ได้สังเกตกล่องเลยว่ามีผึ้งมาอยู่หรือยัง แต่ถ้ามากันขนาดนี้นะครับ แสดงว่ามาอยู่แน่นอนครับ เดี๋ยวอนาคตเรามาลุ้นกันนะ ว่ารังจะใหญ่ขนาดไหน ไว้เปิดฝาดูกันนะครับ ผ่านไปสักเดือนก่อนเนาะ